สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเลยาชาแนลชนีมีช่องอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาในมุมแปลกๆเนาะ วันนี้จะมาเม้าท์มอยเรื่อง อีหยังก็ค่ะ เปิดธุรกิจ เอส พี ในสโลเวเนีย ธุรกิจรายย่อย แล้วต้องการมีพนักงาน และย้ำว่า พนักงานนั้นเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยนะคะ คนไทย แต่ว่าพอไปยื่นอำเภอแล้วเขาบอกว่าอะไรนะ จะต้องเปิดเปิดกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือน แล้วก็มีเงินลงทุน ห้าหมื่น ยูโร หมายความว่ายังไง เออ เราจะทำได้ไหมนะคะ เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังเลยว่าเฮาสิไปแก้วิธีใด ในความหมายนี้ณที่นี้นะคะ อย่างเช่นเปิดร้านนวดใช่ไหม อย่างเปิดร้านนวดเนาะ กรณีเปิดร้านนวดน่ะ โดยมากคนที่เปิดก็คือ คนที่ได้เมียไทย แล้วเมียน่ะทำงานนวดเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมียทำงานนวดเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาใดๆที่จะเปิดกิจการร้านนวด เขาระบุว่ากฎหมายระบุว่าจะต้องกิจการจะต้องเปิด บริการมาแล้วขั้นต่ำหกเดือน ถึงจะสามารถจ้างพนักงานต่างชาติได้นะคะ หรือคนงานต่างชาติได้นะคะ แล้วถ้าคนที่มีเมียไทยอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาใดๆ เพราะว่าเมียเป็นคนทำงานใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีอีกข้อหนึ่งที่คนสงสัยว่าจะต้องมีเงินลงทุน ห้าหมื่น ยูโร ห้าหมื่น ยูโรหมายความว่ายังไง เราเอาเงินมาจากไหน กรณีที่นี้ ณ ที่นี้สองข้อนี้มันไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ได้ไปด้วยกัน ก็คือว่า ถ้าคุณไม่สามารถ มีพนักงานในท้องที่ได้ก่อนหกเดือนก่อนหน้านั้น สมมติว่าไม่มีไม่มีเมียเป็นคนโสดใช่ไหม คุณก็เอาเงินไปวางในบัญชี เอส พี ของคุณหรือว่าบัญชีธุรกิจของคุณนะคะจำนวน ห้าหมื่น ยูโร ให้เขาตรวจสอบเพื่อยื่นขอพนักงานแรงงานต่างด้าวเข้ามาเพื่อขอ work permit นะคะ อันนี้คือ เพราะฉะนั้นเปิดบริการมาแล้วหกเดือน หรือมีเงินรองรับมีเงินทุนสำรองอยู่แล้ว ห้าหมื่น แยกข้อกันนะคะ แยกข้อกัน มีข้อข้อใดข้อหนึ่งสามารถทำได้ แต่ถ้าไม่มีทั้งสองข้ออย่างกรณี มันมีน้อง คนหนึ่ง เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนที่แล้ว ค่อยลืมเล่า ค่อยลืมบอกซูมูเจ้าฟังจ้ะ นางน่ะไปเซ้งร้านนวดมา นางไปเซ้งร้านนวดมาทีนี้น่ะ ตัวนางเองน่ะนางนวดไม่เป็น นางทำงานอย่างอื่นนะคะทำงานอย่างอื่น แต่นางก็มีกิจการไปเซ้งร้านนวดมา แล้วทีนี้ นางก็คิดว่าเซ้งร้านนวดมา แล้วทีนี้นางจะไป เปิดกิจการแล้วรับพนักงานมานวดเลย ซึ่งโดยความเป็นจริงน่ะ พอจะไปขอพนักงานซึ่งเป็นคนไทยที่สามารถนวดได้นะคะ ก็คือขออนุญาต ประกาศมาปุ๊บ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 นี่ กิจการเปิดยังไม่ถึงหกเดือนใช่ไหม ถ้าไม่เอาบริษัทเขา ถ้าไม่ซื้อต่อบริษัท มันมีเรื่องซื้อต่อบริษัทด้วยนะคะ ซื้อต่อบริษัทคืออะไร ดี โอ โอ ค่ะ อันนั้นเรื่องซื้อต่อเนาะ ว่ากันไปอีก แต่อันนี้เปิด เอช พี ใช่ไหมคะ เปิด เอช พี นางเปิดกิจการใหม่ จดทะเบียนใหม่ปึ้งปึ้ง นางไม่สามารถจ้างพนักงานต่างชาติได้ ถ้าหนึ่ง นางจะสามารถตั้งจ้างได้ก็ต่อเมื่อ นางจะต้องเปิดกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือน หรือไม่ก็ต้องมีเงิน ห้าหมื่น ยูโรเพื่อไปวางเพื่อเป็นหลักประกันนะคะ แล้วหก ห้าหมื่น ยูโรไปวางในบัญชี เอช พี ที่เป็นเพื่อหลักประกันนี้น่ะ วางทำไม เพื่อโชว์ว่าฉันสามารถ take care คุ้มครองแรงงานที่จ้างมานี้ได้นะคะ โดยหลักๆปฏิบัติแล้วก็คือเมื่อสิ้นปีเขาจะมีคนมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเงินคงเหลือน่ะ มันยังเหลืออยู่หรือเปล่าไอ้เงินห้าหมื่นที่วางไว้น่ะ อันนี้คือตามหลักการแต่ความเป็นจริงไม่มีใครมาเช็คค่ะ เอกสารออกแล้วก็คือออกเนาะ อันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วแต่ใครจะเป็นแอปใช้นะคะ แต่มันก็มีอีก way นึงว่าจะทำได้ยังไง มูเจ้าลืมหรอบอกว่ามันมีบริษัทเอเจนซี่ยืมตัวพนักงานไงคะ อีฉันเปิด เอส พี อีฉันทำนวดไม่เป็น ไปจ้างค่ะ เจ้ามีบริษัทใช่ไหม เจ้ามีบริษัทเหมือนกันกับค่อย sign contract ยืมตัวค่ะ นี่คือทางออก อืม เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำงาน บริษัทต่อบริษัทสามารถทำได้ แต่ถ้าจะไปจ้างพนักงานต่างด้าวเลยทันทีน่ะ ไม่ได้นะคะ อืม ก็ต้องจ้างจากเอเจนซี่ใช่ไหม เข้าใจยากไหมนี่ ฟังยากไหม ค่อยสับสนหรือเปล่า ค่อยเมาไหม ค่อยไม่ได้เมาเนาะ เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง เริ่มต้นใหม่เหลาใหม่ กด subscribe ด้วยนะ เหลืออีกแปดคนได้ หนึ่งพัน คนติดตามแล้วนะโอนะ เริ่มเหลาใหม่เลย ก็คือว่าในประเทศสโลวีเนียถ้าคุณจะเปิดธุรกิจ แล้วจะจ้างพนักงานต่างชาติ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจรายย่อย คือ เอส พี อย่างเปิดร้านนวดร้านอาหารนะคะ เปิดร้านนวดร้านอาหาร ฉันนี่เปิดร้านนวด ฉันอยากได้พนักงานเนี่ย เพื่อนฉันนี่ต้องมาทำงานกับฉัน เออ ฉันจะเอาเพื่อนมาจากเมืองไทยแล้วเนี่ย เพื่อนเป็นต่างด้าวเนี่ย เพื่อนเป็นคนไทยเหมือนกันจะเอาเพื่อนมา หนึ่ง กฎหมายระบุว่า คุณจะต้องเปิดกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือน สอง จะต้องมีเงินลงทุนไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ยูโร ก็คือเอาเงินไปวางในบัญชีบริษัทเลยค่ะ หรือว่าบัญชี เอส พี ที่เปิดเป็น เอส พี หรือใดๆมีเงิน ห้าหมื่น และไปขออนุญาตคนมาเลย สามารถทำข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ จ้างบริษัทรับเหมาค่ะ มีเอเจนซี่หรือว่าเพื่อนที่เปิดบริษัทบริษัทรายย่อยด้วยกัน มา sign contract กันนะคะ มา sign contract กันยืมตัว ตกลงว่าฉันจ่ายเธอ สองพัน แต่ไปเคลียร์ภาษีเอาเองนะ อันนี้คือกรณีนี้คือได้นะคะ ง่ายๆค่ะ พูดง่ายฟังยากไหม มีคอมเมนต์ไหมคะ มีใครครับไม่เข้าใจไหม ใครที่กำลังจะเปิดกิจการไหม ซึ่งฉันจะบอกว่ากฎหมายนี้กำลังจะเปิดในโครเอเชียนะ เออ ลองดูแล้วมีเงินการันตีด้วยจ้ะ ตอนนี้ที่สโลวีเนียน่ะเราใช้กันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นทำไมร้านนวดส่วนมากนะสามีฝรั่ง บางทีสามีฝรั่งเปิดเป็นชื่อสามีฝรั่ง แล้วพนักงานคือเมีย เมียก็เปิดบริษัทเหมือนกัน เพื่อมารับเหมากับสามี เพราะว่า เพราะว่า จริงๆอ่ะเมียสามารถทำได้ไหมทำได้ในฐานะเป็นคู่สามีภรรยา แต่ถ้าอนาคตเราจะมี plan เพื่อจะจ้างพนักงานต่างชาติ หรือว่าจ้างคนไทย เราจะต้องเอาเมียนี่เปิดบริษัทด้วยกัน เพื่อทำ contract กันนะจ๊ะ มีดีลกัน มีกิจการเปิดมาแล้วหกเดือน เขาก็เลยเป็นอย่างนี้ทำไมบอกว่าเฮ้ยผัวก็เปิดบริษัททำไมเมียก็เปิดบริษัท จะไม่เปิดได้ยังไงสาว ก็กูจ้างต่างด้าวเลยไม่ได้ แต่บังเอิญเมียกูเป็นต่างด้าว กูก็เลยเมียให้กูเมียกูเปิดบริษัท เออ พูดรัวไหม เข้าใจไหมบอกเข้าใจนี่ไปกด subscribe เลยของเราสิหอดพันเนี่ย ค่อยหวังว่าค่อยลงไลค์เขาจะได้พันนะ อืม ไหนเล่าสิ ไม่เข้าใจตรงไหน ถ้าใครไม่เข้าใจ กดเมนต์มาเลยนะ กดคอมเมนต์มาด้วย กดยก ยกนิ้วก็ได้ ยกนิ้วเป็นไหมคะ ยกนิ้วไม่เสียตังค์นะ ยกให้หน่อยสิ เออ นะคะ ก็คือว่า มีใครไม่เข้าใจไหม เรื่องการบริเปิดบริษัทในสโลวีเนียแล้วต้องการจ้างพนักงานต่างชาตินี่ มันไม่ได้ยากนะคะ มันไม่ได้ยาก บางคนมองว่ายาก แต่ว่าจริงๆมันก็มีหลักการง่ายๆนะคะ โอ้ย ฉันเมาเหล้าปะเนี่ย ก็ขออภัย อาจจะโป๊ไปหน่อย มีใครสงสัยไหมคะ ก็คืออย่างน้อยต้องเปิดกิจการหกเดือน หรือไม่มีเงินวางประกันห้าหมื่นยูโรนะคะ อืม แต่ใครมันจะไปมีเงินห้าหมื่นถ้ามีห้าหมื่นก็คงไม่เกิดเปิด เอช พี แล้วมั้ง เปิดเพื่อ จะเปิดเพื่ออะไรคะ เออ นอนกินกอดเงินห้าหมื่นค่ะ เหมือนคนมาถามเซ้งร้านเลยาเซ้งร้านไม่สามหมื่นห้าอีดอกกูมีเงินสามหมื่นห้ากูไม่ทำค่ะ นอนอยู่เฉยๆค่ะ แทงหวยค่ะ เบิ่งหมอลำนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู กดติดตามให้หรือยังคนที่เข้ามาดูเนี่ยขาดอีกแปดคนเองจะได้พันแล้วนะ ฉันจะได้มารีวิวว่าการหาเงินจาก YouTube น่ะมันเป็นยังไง พวกเธอไม่อยากเห็นหรอ ฉันเป็นคนจริงใจที่สุดแล้วนะ ดูหน้าสิ น่ารักจะตาย เนาะ กดติดตามค่ะ กดติดตามพันหนึ่งแล้วกรุณาดูให้ได้ชั่วโมงด้วยค่ะ ต้องการชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เลยไลฟ์มั่วซั่วเลยค่ะ ไลฟ์มั่วซั่วมากเลยนะคะ ถ้าผ่านเมื่อไหร่จะมาเล่าให้ฟังว่ามันยากไหม ในกรณีคนติดตาม ถ้าถามว่าตอนนี้ทำมาเท่าไหร่แล้ววะ ห้าสิบวันก่อนปีใหม่ จะได้พันวันนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อยากได้แปดคนค่ะ แปดคนติดตามจะครบหนึ่งพันแล้ว แล้วพรุ่งนี้น่ะ จะทำชั่วโมง จะติดตามชั่วโมงนะคะ ก็ไม่อยากคุยนานไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาดูที่หลังเขาจะรำคาญ พูดอะไรไม่รู้นะคะ วันนี้มาพูดเรื่องการเปิดบริษัทแล้วจ้างแรงงานต่างชาติต่างชาตินะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย ไปแล้ว Good night บ๊ายบาย ตึบ <coughs>